แนะนำวิธีการล้างถังน้ำแข็งนะคะ ตามหน้าสาขากำหนดให้ล้าง 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ ข้อ 1 เลยนะคะ เก็บวัตถุดิบต่างๆ ที่แช่อยู่ในถังค่ะ ออกมาให้หมดเลยนะคะ ข้อ 2 ตักน้ำแข็งเศษต่างๆ ที่อยู่ในถังน้ำแข็งนะคะ ออกจากถังให้หมดเลยค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้น้ำยาล้างจานกับสกอตไบรท์ค่ะ ขัดทำความสะอาดนะคะ ให้ทั่วถังเลยค่ะ แล้วก็ให้สะอาดที่สุดเลยนะคะ ข้อ 4 ใช้น้ำสะอาดค่ะ เป็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ราดให้ทั่วถังน้ำแข็งเพื่อล้างน้ำยาออกให้หมด ข้อ 5 ตักน้ำทิ้งค่ะ น้ำที่เป็นน้ำจากเศษที่เราทำความสะอาดทั้งหมด แล้วก็เป็นน้ำยาค่ะ ออกให้หมดนะคะ ข้อ 6 นะคะ เทน้ำแข็งใหม่ลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยน้ำแข็งให้เสมอกันสำหรับวางของได้นะคะ ข้อ 7 ค่ะนำวัตถุดิบของเราที่สำหรับแช่ในถังน้ำแข็งมาเรียงโดยใช้หลัก first in first out เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ